ท่านในวันนี้ค่ะขอฝากเป็น
ที่วิทยาลัยสารพัดช่างฉะเชิงเทรานายสุริยะจิตพิไลเลิศผู้อำนวยการวิทยาลัยสารพัดช่างฉะเชิงเทราพร้อมอาจารย์และผู้ที่เกี่ยวข้องร่วมกันแถลงข่าวความร่วมมือกับโรงพยาบาลวชิระเพื่อต่อยอดผลิตอุปกรณ์เคลื่อนย้ายผู้ป่วยแบบแรงดันลบ ได้สำเร็จนำไปใช้งานกับผู้ป่วยจริงที่ติดเชื้อโควิด -19 ในปัจจุบันนายสุริยะจิตพิไลเลิศผู้อำนวยการวิทยาลัยสารพัดช่างฉะเชิงเทราเปิดเผยว่าวิทยาลัยสารพัดช่างฉะเชิงเทราได้เดินทางเข้าหารือร่วมกับผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์อนุแสงจิตสมเกษมรองคณบดีคณะแพทยศาสตร์วชิรพยาบาลมหาวิทยาลัยนวมินทราธิราชซึ่งในขณะนั้นทีมแพทย์ได้ทำการสาธิตการใช้ถุงคลุมผู้ป่วยจึงได้ปรึกษาหารือกันก่อนจะกลับมาวิเคราะห์และแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น โดยนำวัสดุที่เป็น HDPE ความหนาแน่นสูงเป็นพลาสติกที่มีความหนาแน่นสูง การเรียงตัวของโมเลกุลจะมีความหนาแน่นมากจึงมีความทนทานทนต่อแรงฉีกขาดได้มากเวลาที่เครื่องดูดอากาศเข้าไปเพื่อฆ่าเชื้อนอกจากนี้ยังเปลี่ยนมาใช้ซิปแทนตีนตุ๊กแกในการติดยึดถุงคลุมผู้ป่วยทำให้สะดวกมากยิ่งขึ้น ด้านนายนรเศรษฐ์สิริไป หนึ่งในอาจารย์ผู้ผลิตเปิดเผยว่าอุปกรณ์เคลื่อนย้ายผู้ป่วยแบบแรงดันลบถือว่าเป็นเครื่องมือที่ใช้งานได้จริงในสถานการณ์ปัจจุบันเพื่อเป็นการป้องกันทีมแพทย์และเคลื่อนย้ายผู้ป่วยโควิด -19 เพื่อทำการรักษานอกจากนี้ยังเป็นการหยุดยั้งการแพร่เชื้อโรคผ่านเครื่องกรอง UVC ที่มีการรับรองจากโรงพยาบาลวชิระแล้วว่าสามารถฆ่าเชื้อโรคได้ไม่ให้ออกมากระจายอยู่ภายนอกนอกจากนี้ยังเป็นอุปกรณ์ที่มีราคาถูกเป็นฝีมือของคนไทยและสามารถใช้งานได้เสมือนของนำเข้าจากต่างประเทศโดยราคาผลิตอุปกรณ์นี้อยู่ที่ชุดละ 23,500 บาทแต่หากเป็นการนำเข้าจากต่างประเทศจะมีราคาสูงถึง 500,000 บาทต่อ 1 ชุดปัจจุบันได้ส่งให้กับโรงพยาบาลวชิระจำนวน 20 ถุงและกำลังเร่งผลิตอุปกรณ์เคลื่อนย้ายผู้ป่วยแบบแรงดันลบให้กับทางโรงพยาบาลด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมาและโรงพยาบาลพุทธโสธรจังหวัดฉะเชิงเทราแห่งละ 10 ชุด
วิทยาลัยสารพัดช่างฉะเชิงเทราเนี่ยเป็นแห่งเดียวที่ทำ